ทำไมท่านไม่พูดอะไรก่อนออกเดินทาง พวกเราทุกคนกังวลเกี่ยวกับท่านมากเลยนะศิษย์พี่ พี่น้องร่วมสาบาน ฝางผิงจู เป็นเวลาห้าสิบเจ็ดวันมาแล้ว ตลอดเวลาห้าสิบเจ็ดวันข้าคิดถึงพี่น้องทุกคน แต่เจ้าปรารถนาให้ข้ากลับมาจริงๆหรือ ศิษย์พี่สามคงมีความเข้าใจผิดกันใช่ไหม หลังจากเหตุการณ์ของท่านข้ารู้สึกวิตกกังวลมาก ข้าจึงส่งคนไปทุกที่เพื่อตามหาท่าน เอ้เจ้าคิดถึงแต่ฟางผิงจูเท่านั้นแล้วศิษย์พี่สองของเจ้าล่ะ แน่นอนได้พวกท่านทุกคนจะสบายใจได้อย่างไรหากไม่ได้พบข้า พอแล้วพอแล้วพวกเราควรหลบมาก่อนดีกว่า เอ๊ะคำพูดของศิษย์พี่เจียงมันมีความหมายที่แอบแฝงอยู่หรือเปล่า อย่าพูดไร้สาระศิษย์พี่ฝานเป็นคนชอบธรรมเสมอมา ศิษย์น้องสามเจ้าต้องอดทนมากๆในทุกวันนี้เรามานั่งลงคุยและค่อยๆจัดการกับเรื่องนี้ทีละอย่างกันเถอะ หากเจ้าทำผิดพวกเราพี่น้องจะยืนเคียงข้างเจ้า หากแม้ว่ามันหมายถึงการต้องนำเรื่องนี้ไปสู่นิกายเต๋าที่อยู่ในเขตมณฑลหรือนิกายเต๋าที่อยู่ในอาณาจักรของพวกเรา พวกเราก็ไม่ละความพยายามใดๆ แต่เจ้าต้องชี้แจงความจริง อย่าทำอะไรหุนหันพลันแล่น มีใครบางคนอาจจะกำลังสร้างความขัดแย้งอยู่ก็เป็นได้ ศิษย์พี่ใหญ่ข้ารู้ว่าอะไรทำให้ท่านกังวล ข้าก็รักพี่น้องร่วมสาบานของตนมากเช่นกัน แต่น่าเสียดายที่มีใครบางคนคิดทรยศพี่น้องเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ศิษย์พี่เจียงหวานอย่ากล่าวหาโดยไม่มีหลักฐาน นี่คือหลักฐาน โอ้ นั่นมันคืออะไรหรือ อืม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 ผู้รับใช้ตระกูลฝาน ฝางเต๋อไค ในวันนั้นเป็นคนรับใช้ของตระกูลเจ้าที่ส่งคำเชิญมาให้ข้าโดยบอกว่าเจ้าเชิญข้าไปดื่มที่หอชมจันทร์เพื่อเฉลิมฉลองการกำจัดกลุ่มโจรภูเขาตะวันตกและได้รับโอสถเปิดเส้นลมปราณของนิกาย เมื่อข้ามาถึงแล้วเจ้ายังไม่มา เขาก็เล้าให้ข้าดื่มก่อนโดยอ้างกับข้าว่าดื่มเพื่อชิมสุราชั้นเลิศที่เจ้าส่งมาให้ข้า โดยเฉพาะใครจะไปคิดหรือว่าสุรานั่นมีส่วนผสมของยาพิษอยู่ด้วย เจ้าสัตว์ร้ายตระกูลฝางปฏิบัติต่อเจ้าเป็นอย่างดี เจ้ากล้าดียังไงถึงได้ร่วมมือกับกลุ่มโจรเพื่อปลอมแปลงจดหมายและวางยาพิษศิษย์พี่สามของข้า ทาสที่น่าสงสารคนนี้คงจะสิ้นหวังที่มีชีวิตอยู่รอด เลยได้กล่าวคำเท็จมาเพื่อสร้างความแตกแยกระหว่างพวกเราพี่น้อง ศิษย์พี่สามท่านจะต้องไม่เชื่อคำพูดของเขา ข้ารู้ว่าเจ้าจะฆ่าเขา แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเขาได้เขียนคำสารภาพเกี่ยวกับคำสั่งของเจ้าอย่างครบถ้วนแล้ว และลงนามแล้ว เจ้าอยากเห็นหรือไม่ล่ะ ศิษย์พี่สามนั่นคือของปลอม ผิงจูต้องทำอย่างไรท่านถึงจะเชื่อข้า ความเกลียดชังนี้ไม่อาจระงับได้ด้วยความตายเป็นหนทางเดียวเท่านั้น ศิษย์พี่สามพวกเราพี่น้องจะมาถึงจุดนี้จริงๆหรือ ไม่จำเป็นต้องลำบากใจขนาดนั้น แม้ว่าจะเป็นทาสชั้นต่ำฝางเต๋อไคทำร้ายท่านแต่ในฐานะผู้นำตระกูลข้าจะรับผิดชอบอย่างแน่นอน หากความโกรธของศิษย์พี่สามไม่สามารถขจัดออกไปได้ ก็จงหยิบดาบเล่มนี้เพื่อฟันข้าได้เลย ผิงจูจะไม่โกรธท่าน ข้าขอโทษ ท่านไม่ควรทำอย่างนั้นศิษย์พี่ฟาน คนชอบธรรมจะพูดถึงความตายอย่างไม่ใส่ใจได้อย่างไร พวกเราทุกคนเชื่อมั่นในตัวตนของศิษย์พี่ฟาน ไม่จำเป็น ถูกต้องแล้วศิษย์น้องสาม ศิษย์น้องสี่ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ ดาบของเจ้ามันสกปรกเกินไป ถ้าข้าต้องฆ่าเจ้าจริงๆ ข้าจะใช้ดาบของข้าเอง ศิษย์น้องสามเจ้าพูดจริงหรือนี่ อะไรกัน พวกเราทุกคนรู้ดีถึงนิสัยของศิษย์พี่สาม หากความเกลียดชังไม่มากมายนัก ก็คงไม่มาถึงขนาดนั้น เจียงหว่านท่านไม่สนใจความเป็นพี่น้องในอดีตของพวกเราจริงหรือ หุบปากไปซะ คำพูดของเจ้าทำให้คำว่าพี่น้องมันน่าอับอายก็เท่านั้น เจ้าสัญญาว่าจะยอมสละหัวเพื่อแลกกับการประหารชีวิต แล้วทำไมเจ้าถึงหลบหลัง บอกได้เลยว่าถ้าข้าตายลงในวันนั้นเรื่องราวคงจบลงตรงนั้น แต่เนื่องจากข้ายังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่เป็นหนี้อยู่ก็ต้องได้รับการชดใช้คืน โดยเจ้าฝางผิงจู ท่านประสบกับความเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อหรือไม่ ข้าให้โอกาสท่านที่จะถอยกลับอย่างสง่างามแล้ว ท่านดื้อรั้นมาก ข้าไม่ได้ติดหนี้อะไรท่าน ข้าจะตอบแทนท่านได้อย่างไร ได้สิ เนื่องจากเจ้าปฏิเสธที่จะยอมรับ ดังนั้นการได้โต้แย้งต่อไปคงเป็นการเสียเวลา ท่านอาวุโสบรรพบุรุษศิษย์ของท่านเจียงหว่านเกือบถูกฆ่าโดยคนทรยศฝานผิงจู ความแค้นนี้ไม่อาจจางหาย การแก้แค้นครั้งนี้จะไม่ได้รับการแก้ไข ข้าขอเพียงคำขอเดียวคือการดวลความตายแห่งการพิพากษาเต๋า ตามกฎของนิกายเต๋าเจ้าไม่สามารถปฏิเสธได้ ไอ้คนเสียสติ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น นั่นมันท่านประมุข พวกเราคารวะท่านประมุข การดวลแห่งความตายแห่งการพิพากษาเต๋าที่จะตั้งขึ้นประมุขนิกายเต๋าของเมืองเมเปิลวูด เต๋ออา กระบวนท่ากงหยก ลุกขึ้น